สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีพี่น้องป้องปายอีกเช่นเคยนะครับเนาะ
อีกเช่นเคยสิ
อีกเช่นเคยครับพี่น้องครับกับบรรยากาศแรงๆครับพี่น้องครับทีมงานพี่โจไปไหนโจไปเบื้องหนังอีกแล้ว
พี่โจ้ตั้งเดี๋ยวนี้พี่โจ้ผิดปกตินะมีสาวไปเบื้องหนัง ตลอดเลยนะพี่โจ้ช่วงนี้แต่มีความรักไม่คุยกับใครเลยนะ
แล้วก็ยังทอกก็ไปพักลำไส้ก่อน
พักตับ
ลำไส้กันนะครับเนาะสิปัวก่อนนะครับเนาะ
หลังนะน้องหลัง
น้องหลังก็สอบ
สอบนะคะ
นะครับเนาะ หลังก็สอบครับ เนื้อวุฒิเหลือแต่วุฒิกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ
อาจารย์วุฒิเชิญค่ะอาจารย์วุฒิสวัสดีค่ะ
เหลือแต่วุฒิกาฬสินธุ์ครับ
ช่วงช่วงช่วงนี้ทีมงานเราไปยังไหนเหรอแต่ละคนนี่เหรอ
เออ เรื่องเสาไฟเขาก็เสากันเพจถึงเบียน นะครับเนาะแก่งคอลเซ็นเตอร์กดรายงานเพจ
เออ ใช่ เพจเอ่อสร้างรายได้ไม่ได้นะคะเมื่อนั่นแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพิ่นโทรมาป่วนเสี่ยปุ๊เพราะว่าเสี่ยปุ๊เอาคลิปเตือนภัย
นะครับ
ไปลงในเพจนะคะเพจกกแต้
อืม
ก็เลยถือซุ้มนี่สกัดดาวรุ่งสมัยที่เนี้ย
รายงานเพจ มากะหรี่น้ำเขาเสย สวยดี มันเป็นประโยชน์เด้แชร์ไปเนาะแล้วก็ ความคิดเนาะแล้วมี พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กดรายงานเพจพวกแต้
อืม
ก็เลยโดนระงับการสร้างรายได้ แล้วส่งอุทธรณ์อยู่ ท่านตอบมาอยู่
ส่งเรื่องส่งเรื่องไปตรวจสอบ
ส่งเรื่องไป อุทธรณ์นะครับเนาะอันนั้นซุ่มรายงานแล้วเป็นคอลเซ็นเตอร์
<chuckles>
เอ่อทุกคนก็ต้องไปดูว่า account ไหนที่มันรายงานของประเทศนะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
แม่นค่ะ
เออ
ถ้าถึงหูอั่นซุ้มมันนั่นเด้อเบิ่งเด้อ
รายงานเราหลุดบุษอบก็ส่งมาอีกแล้วรายงานอีกแล้ว รายงานแม่งมัดมือ
อ่ะมาเข้าเรื่อง
เขาเรื่องยังอีก
เข้าเรื่องเรานะคะ
ว่าจะไหน
อ่ะช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นริน
อืม
แก้มหอมนะ ลูกสาวลิ้นนะ
YouTube
สังเกต สังเกตเบื้องแม่ทำไมอาจารย์วุฒิเขาดูเป็นหงอยๆไม่คุยกับใครเลยนะทำไมมีปัญหาอะไรแม่ทำไมดูหงอย ไม่คุยกับใครเลยแม่ อาจารย์วุฒิก็เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าอ่ะสันว่าผู้ใดมากอ่ะจะสงสัยนะคะแม่นบอกอาจารย์วุฒิเจ้ามาใกล้ๆนี่จะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่บ่
พันวิว
ได้เป็นยังไง
อ่า <chuckles> แฟนกับลูกครับ
คือ
หลังจากที่กลับบ้านไปสิบมื้อ
เออกลับมาเลยสิบมือคือถอดแม่อีกแล้วเกิด
เจอเมีย
เกิดเมีย
เธอพูดแม่
เกิด เมียของลูก
นะคะ
คือถอดเมียอีกแล้วครับนะไป
หอดครอบครัว
แม่
ขายใส่กรอกเนาะมีโอกาสก็สั่งไส้กรอกคือกระสินด้วยนะ
คือเมื่อนี้อาจารย์วุฒินะคะ ก็เลยก็เลยให้พี่โจคุยว่าอาจารย์วุฒิเป็นยังไง หลังจากกลับมารอบนี้แล้วเป็นเงียบเงียบเงาเงาแล้วก่อนหน้านั้นลิ้นกับนั่นยูลิ้นก็เคยบอกเสี่ยปูว่าให้อาจารย์วุฒิแล้วกลับบ้านซะเพราะว่าหนึ่งเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจกันกับครอบครัวนะคะ ว่ามาจังสี่จังสี่แบบใดแต่ว่าจริงๆเราก็บ่มีปัญหาดอกแต่อาจจะอยากอยู่กันเป็นแบบครอบครัว
อืม
ว่างๆค่อยมานะครับพี่
เออว่างๆจังค่อยมานะมันกลับบ่ไกลหรอกที่จริงมันไม่ไกลเลย แล้วอาจารย์วุฒิก็กลับบ้านทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามก็จะรู้ว่าเรา
คิดอย่างเดียวซื้อรถห้างมันเที่ยวอะไรดิ
อืม
เที่ยวจะไปส่งกันอยู่เนี่ย
นี่
มันขึ้นรถอีกแล้วเฮ้ยยังยัง
พ่อสายันไม่ใช่น้าสายันที่มาทำงานกับพี่จอนนี่เนี่ยต้องไปกลับอยู่เลย
อืม อืม ไปกลับสีเมืองใหม่เนาะ
ไปกับสีเมืองใหม่นะคะ
ระยะทางก็ใกล้ๆกัน บอกแล้วว่าจะซื้อรถดีๆ ซื้อรถห้างยากก็โม่เห็นอยู่หมดนี่
อันนี้ก็ ก็เลยให้
<laughs>
ให้คุยให้พี่โจคุยว่าอาจารย์วุฒิก็ถ้ายังไงก็
ขั้น
เมื่อบ้านก้อนก็ได้นะคะ ไปอยู่กับครอบครัวก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า เราเหงาเราคิดฮอดลูก
หนูกำลังเป็นตาหัก แต่เมื่อกระถินก็จะไปกินมะขามยักษ์นะครับ <laughs> ไปกินมะขามยักษ์ลูกเมียก็ ถ่ายคลิปลูกกับเมีย
ว่างๆก็จังมาเพราะว่า
ว่างก็จังมานะครับเนาะแต่ว่า
อืม
เอาไปขายไปซื้อกันไหมซะเที่ยวยาก เอาเวียบมือสอง ก็ได้เวียบมือสองก็ดีเลย ขี่เที่ยวทางไกลเลยประหยัดน้ำมันนะครับ
เอฟ ซี ที่คิดถึงนะคะ วุธกาฬสินธุ์ก็ฝากไว้ที่ช่องวุธกาฬสินธุ์หรือว่ายูดานะคะ
อืม มันก็จะไปกินมะขามส้มกับลูกกับเมียเบิ่นละ
แล้วก็ อืม
มะขามยักษ์
นะคะ จริงๆก็อยู่บ่ไกลดอกวันนี้ผมเจ้าไปนี่สิสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิไปอยู่จั่งใดก่อนเนี่ย
<laughs> อาจารย์ ไม่ไกลดอก ไปทำมาหากินอะไรกัน
อันที่ไปเฮ็ดจั่งใด
ครับ ถ่ายคลิปก่อน ขายของ ขายไส้กรอก
ตะคริบท้ายเสร็จก่อน
ฝากนะคะไส้กรอก
รู้เจอสิแสบอยู่ได้แสบอยู่
วุฒิกาฬสินธุ์นะคะแซ่บอยู่สั่งเราได้เด้อ คือลิ้นก็เข้าใจอยู่คือว่าครอบครัวเพิ่นก็อยากอยู่กับลูกกับเมียเนาะขนาดลิ้นยังอยากอยู่กับเสี่ยปุ๊เลย
อืม
แม่นบ่ เสี่ยปุ๊เราบ่อยากอยู่กับลิ้นลิ้นก็ยังอยากอยู่กับเราเด้อขนาดเราเราบ่ให้อะนะ
เนี่ยเมื่อบ้าน อาทิตย์หนึ่งโอ้ยสบายสบาย
ฉันยิ่งสบายใหญ่เลยนะลิ้นกับลูกไปชัยภูมิเจ็ดวันนะคะ
เมื่ออีก ปิดเทอมเมื่ออยู่รถรถเป็นปีรถท่าน
อืมนะคะอาจารย์
อ่า
อาจารย์วุฒิเราก็อยากอยู่กับลูกกับเมียคือกันนะคะก็อยากอยู่เป็นครอบครัว
เออ ว่างๆจังมามีโอกาส เออ
ก็มาเรื่อยๆอะล่ะ
มีเวลาจังมา
อืมนะคะ
พิดกันกันจังมาก็ได้ <laughs>
<laughs> โอ้ยยังสั้นมันก็บ่ไกลห้าสิบโลเองแม่นบ่
สิบหกสิบโลนี่ละบ่ไกลดอกซ้ำไปอุบล
อีกอย่างก็บักม่วงหิมพานต์ก็อาจจะได้ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวไปอันนั้นไว้ก่อนก็ได้
เก็บจะไปเก็บอีกอยู่ติจังนี่
ก็บ่แน่เด้ก็ไปก็ได้เด้
ไปลองเบิ่งไปครับหาว่าได้เงินมาใส่
เบิ่ง เบิ่งก่อนครับ <chuckles>
ไปแกะไปก็ไปลองเบิ่ง
ครับ
หาได้เงินใส่
ซูมเบิ่งหน้าเราเอาเด้อ เอฟ ซี เอาซูม
ให้ให้หมดมือ
มาถ่ายถ่ายคักๆเบิ่งนี่เราคิดฮอดลูกฮอดเมียนี่เบิ่งเบิ่งหน้าเรา
กิโลจนให้มื้อนี้
ครับ
มันนึกว่าสร้างเราบ่นี่
<chuckles>
เออ
เฮียนว่าสร้างเอา เออ เดี๋ยวไปส่งเพิ่นละ
อย่าไปเฮ็ดบาปนะ
กำลัง กำลังใจให้ทีมงานนำครับ ทุกคนนะ
ว่างก็มาถ่ายคลิปแม่นบ่บ่ไกล เออ
ก็ห่วงเราอยู่เด้ห่วงครอบครัวเราอยู่เนาะ
ห่วงกันนะ
เข้าใจอยู่ดอก
อยู่ไกลกันเนาะ
คอมเมนต์มาแล้วกัน <laughs> คอมเมนต์มานะคะ เอฟ ซี นะให้กำลังใจแล้วเข้าไปติดตามที่ช่องวุฒิกาฬสินธุ์แล้วก็พยายามลงคลิปทุกเมื่อ สมมติว่าอยู่บ้านเจ้าเนี่ยมันบ่มีสัญญาณเจ้าถ่ายคลิปแล้วเจ้าแล่นรถไปอำเภอ
ไปอำเภอเลยติมันไกลดิ
ไปอำเภอไปโหลดหม่องที่มันมีสัญญาณเน็ต
ติด Wi-Fi ซะ
ไวไฟมันก็ไม่ได้ถ้าเขาไม่มีถ้าเส้นนั้นน่ะมันยังไม่มีใครไปลงน่ะเขาก็บ่ลงไปให้เดี๋ยวมันแพง
มันก็ต้องมี
เออ มันบ่มีนะคะ เส้นนั่นแบบว่าบ้าน บ้านมันไกลกัน
ติดเขา
ครับ
อืม
ก็สิประมาณนั้น
อยากโหลดคลิปก็เข้าไปอำเภอเด้อ รอบนั่นกลับบ้านสิบมื้อลงคลิป
กินมะขามส้มคลิปเดียว
คลิปเดียว ครับครับไปคุยกันอยู่ตินี่แหละ แล้วกลับมาก็อาจจะไปตกลงกันแล้ว
อืม
ช่วงที่กลับบ้านรอบนั้นนะคะ อาจจะตกลงว่าเออเดี๋ยวมาบอกไอ้ปุ๊เด้อมาบอกทีมงานเด้อว่าจะขอกลับบ้านไปอยู่บ้านก่อนนะคะจะนั่นละ
อืม
ว่าง ๆ ค่อยมาครับ <chuckles>
อ่ะมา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 
อืม
ครับผม
ฟังแล้ว
ว่างๆจังมา
เดี๋ยว ครับ ก็
ฝากใส่กรอกนำ
ถ่ายถ่ายคลิป อือ ไส้กรอก
อืม
ครับ ก็
เออเว้ากับ
<chuckles>
เอฟ ซีนี่
เบิ่งก่อน <chuckles>
สิว่าหยังรู้เถอะอยู่นี่
เออบอก
<chuckles> ครับ
<laughs>
ก็ถ่ายคลิปเออโพสต์ขายไส้กรอกเออพอมีรายได้ว่างๆก็ทำคลิป
อืม
ครับ
ลงทุกวันก็ยังดี วันสองวันลงครั้งหนึ่งก็ยังดี
อืม
อืม
เออ
ฝาก เอฟ ซี สิฝากอีหยังบอกอีหยังสิบอกอีหยังเพิ่นจั่ง
ไม่ครับ
หาแนวอยู่แนวกินทั้งเขามีหยังเนี่ยฝากขึ้นไปหา
ใด
ครับ
คนมั่นขุดมั่นหาจิดีดจิโปมหาเบา
ครับ
หาหยังไงเออตายไป
เดี๋ยวจะเดี๋ยวลินจะร้องเองถ่ายทอดสดนะถ่ายทอดสดลินที่ร้องเองเพลงนั่น
อืม
นะคะและอย่างช่วงนี้เสี่ยปุ๊ร้องบ่ค่อยร้องอาจารย์วุฒิก็เลยว่าเมื่อบ้าน
อืม
นานๆให้กูร้องแท้เพลงน่ะถ่าร้องเพลงเนี้ยวะเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายท่านถ่ายไม่ได้ถ่ายสดสดครับถ่ายมันแต่ว่าคลิปยังไม่ได้ถ่ายอยู่ครับยากไปนำเพจกู้ขึ้นกู้ขึ้นท่านไหนอยู่ครับ
อืม
ก็ได้แบบไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายคลิปเลยนะ
มันมีกำลังใจเนาะบางเทื่อ
ขี้คร้านมันเมื่อขี้คร้านคือขี้คร้านเฮ็ดใช่นะครับมันมันได้รายได้ที่มาเลี้ยงทีมงานเราก็มาจากเพจครับพอเพจโดนแบน YouTube มันบ่ได้เงินครับมันนี้ YouTube มันมัน drop
แม่แม่น YouTube แบบขนาดไอ้จอนนี่
ปิดกั้น
ปกตินะเพลงไอ้จอนนี่อะวันหนึ่งเป็นล้านวิวนะนี่
วันละล้านวิววันละล้านวิว
สามแสนเองอะยังลดเลยอะ
รถมัน drop ผมทำโปรโมทยังไงก็ไม่ไปครับมัน drop ไว้
อืม
ใครว่ามันบ่แจ้งเตือนละถ้าคนไหนไม่กดติดตามเฉยๆแล้วไม่กดกระดิ่งนะครับ มันจะบ่บ่เตือนเลย อาจจะหามือมันจังเด้งขึ้นมา
อืม
เบิ่งก็ได้ประมาณนั้น
อืม
ยากเราก็ต้องรอลุ้นว่าเพจเราจะกลับคืนมาได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็สามเดือนครับ เต็มเต็ม
เห็นหน้าอาจารย์วุฒิแล้ว
ไปยิ้มได้ไหมจะมาหาหนูหาเมียก็ยิ้มทำไมมีความสุขได้ไหมเว้ยโอ้ยว่ามันโรคซึมเศร้าเนาะ
เออเยี่ยมเลยไหม เยี่ยมไม่มีความสุขสนุกสนานนะคะ
เดี๋ยวพาถ่ายคลิปกลับไปนี่ไปถ่ายคลิปยัง
ครับ
มาค้ำเนี้ยมาค้ำสวมตายไปแล้วเนาะ
เออ
ไหนไหน
หน้านี่หาอย่างอยู่ถึงถึงเขาหาอย่างหาหน่อไม้บ่
ผมไม่ผมมี
ต้องไปเบิ่งก่อนครับ
เมื่ออีกแล้ว
<chuckles>
โอ้ยเมื่อยแล้ว เบิ่งตลอดเลยตัวนี้
นะคะ ก็จะให้เสี่ยปุ๊ไปส่งนะคะมื้อนี้ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนำกับอีกโดนเติบนะคะ อาจารย์วุฒิสิลงมาเนาะ
เอาไปนั่นละไปถ่ายคลิปลูกหนูเมียโดยเติบขึ้นหอดกันยังมาหากัน
อืม อืม
อืม
เอาทีมงานเราก็สิวางสิทีมงานก็ไม่หยังแต่ละมื้อก็กินแต่เหล้านะ พี่โจ้ล่ะพากินน่ะแม่นบ่ไม่ใช่ยังต๊อกพากินนะพี่โจ้ใช่ไหม
กินกินเพราะมันนั่นละอันกินก็หวานหมูดอกนั่นก็ได้ มันก็เบาหูเสียบหูฟังนั่งอยู่ข้างหมู่
เล่นเล่นอยากให้มานั่งเบิงนะคะ แต่ละคนนี่บ่คือกันเด้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะคะ
อืม
อาจารย์วุฒิก็เป็นอีกอย่างหนึ่งยังตอกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งผู้กำกับโจ้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
แต่อยู่ด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นั่งๆกันไปถามหาไฟแช็ก
คนนึงมึงเล่นกีตาร์ห้องเพลง
เออ
ตบมือกันวัน คนนึงเอาหูฟังที่หู เฮ้ยมาจากไหนวะ
ขนาดสดใสยังอดหัวมาเลย
หันมาหมูก็ห้องเพลงม่วนทีบด้วย
เออ
บุกกระชินเอาไปให้กูมาด้วย ไฟแช็กเป็นเสียบุกกระชินมางงว่าเอาเพลงอะไรมาใช้ลิ้นเอาไปมาเลย งอกขึ้นมาก็เป็นเนี่ยเนี่ยอย่าให้ไม่เห็น
อาจารย์พูดด้วยกันเมื่อคืนนี้
เออ
พี่ชายเชนจังเพิ่นเล่นเพลงร้องเพลงไว้
เออ
อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์กีดีดกีตาร์ให้เขาเพลงไว้ แต่ว่าหน้าอาจารย์วุฒิอยู่อย่างเงี้ย
เออ เอา
แต่ว่าเศร้าสร้อยมากเลย แต่ว่ามันเป็นเพลงเร็วเธอเข้าใจไหมมันไม่ได้เข้ากับบรรยากาศเลยนะฉันก็โอ้
นี่ที่นี่ที่รูปแบบครับ เนี่ยตอกอีกอย่างหนึ่งครับ
ไม่อยากยังไงยังไงตอนที่ว่าร่วมตัวกันลิ้นจะถ่ายให้ดูนะรอบหน้าลิ้นจะแอบถ่ายนะอาจารย์วุฒิมาก่อนแต่ละคนนี่
มีมีทุกอย่างครับเป็นหลังอยู่นี่มาเบิ่งเอารวดครับแต่อยู่โขกโขก
อ่ะ
อ่ะสำเนียงไปส่งกันมันสิคำ
ก็ให้อาจารย์วุฒิ กลับบ้านกลับซ่องนะคะไปหาลูกหาเมียแล้วกัน
ฝากไปเรื่อง เป็นกำลังใจให้วุธกาฬสินธุ์นะครับไส้กรอกวุธกาฬสินธุ์เนาะ
ทีมงานทุกคนครับ
โทรโทรเบอร์อะไร โทรเบอร์อะไรติดต่อซื้อที่ไหนขายที่ไหน
ไม่ขายอยู่คือเก่าอยู่บ่
ครับผม
ขายอยู่บ่ช่วงเนี่ยหมูแพงอะ
เห็นของน้ำ
ก็
ที่ดอด
ครับ
ที่ดอดแห้ง
ว่าขายอยู่คือเก่ามาบอกเพิ่นขายยังไงแบบใดเบอร์ยังโทรมา
ก็
เบิ่งก่อนครับ
ครับค่อยไป ที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อน ไปทำยังละสวัสดีครับ เบิ่งยึดมัดมือเลยเบิ่งเบิ่งยังวะ